ครับสวัสดี พี่ๆน้องๆคอหนังก่อนนอนทุกท่านนะครับ เคยไหมกับการที่โหลดหนังไปใส่สมาร์ททีวีนะครับแล้วมันดูไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่นามสกุล MP4 เนาะ ถ้าใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่มาดูคลิปนี้เลยครับ เนี่ย เราเข้าไปในเว็บหนังที่เราโหลดประจำใช่ไหมเสร็จแล้วปั๊บ IDM ขึ้นให้ดาวน์โหลดเรากดเข้าไป ครับสังเกตดูเลยครับเป็น TS ไฟล์แบบนี้สมาร์ททีวีดูไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นสมาร์ททีวีรุ่นใหม่ๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นกล่องทีวีก็ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลอง แต่ว่าถ้าเป็นสมาร์ททีวีที่เสียบ USB เข้าไปเลยเนี่ย รุ่นเก่าๆลงมาหน่อยนะจะดูไม่ได้ รุ่นใหม่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าใครดูไม่ได้ให้ทำแบบผมเลยนะครับ เลือกคุณภาพไปเลย ปั๊บ กด เรียกที่เก็บนะครับจะเก็บไว้ตรงไหน เลือกปุ๊บเสร็จเรียบร้อย ให้ดูแค่ตรงนี้ครับเนี่ย จุด ts นะครับ แค่นี้ นะครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ เปลี่ยนยังไง ลบเฉยๆครับ ลบออก แล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ mp4 แค่นี้นะครับ แค่นี้ก็สามารถเอาไปเปิดกับสมาร์ททีวีได้แล้วนะครับ เนาะ ไม่ได้ยาก ไปใช้โปรแกรมแปลงไฟล์ออฟไลน์ออนไลน์ครับ ไม่ผ่านเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นโปรแกรมเสียตังค์อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่เคยลอง เพราะว่าผมสายฟรี อันไหนฟรีได้ฟรีไว้ก่อน เนาะ เสร็จปั๊บ กดเซฟ นะครับ ง่ายๆ สั้นๆ ดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ เสร็จก๊อปใส่แฟลชไดรฟ์ไปเปิดปุ๊บ เรียบร้อย แค่นั้นครับ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เส้นผมบางภูเขาผมก็งงเหมือนกันตอนแรก ปกติเคยโหลด MP4 เนาะ ขอให้ทุกท่านนะครับ สนุกสนานกับการ ดูหนังก่อนนอนเนาะ ผมก็จะไปดูเหมือนกัน เนาะ ผมโหลดไปแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ไม่ใช่เรื่องนี้นะ เรื่องอื่นเนาะ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้ากับทริคง่ายๆนะครับ ทริคเส้นผมบังภูเขาแล้วกัน ผมขอเรียกแบบนี้แหละ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ครับ